ฆอร์เก้ มาร์ตินได้พูดถึงความเป็นไปได้ในการร่วมงานกับ ฮอนด้า หากปี 2025 เจ้าตัวไม่ได้ขึ้นทีมโรงงานดูคติ ความรู้สึกแรกของเปโดร อคอสตาหลังจากได้ลองรถโมโตจีพีครั้งแรก ยางของเราสามารถรองรับความเร็ว 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างสบาย สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับผมกลับมาพบเจอกันอย่างเป็นประจำครับ กับการรายงานข่าวสารในวงการโมโตจีพีจากผม94 Gaming ครับผม ก่อนไปรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม สวัสดีครับอยู่กับผม94 Gaming ฆอร์เก้ มาร์ตินได้พูดถึงความเป็นไปได้ในการร่วมงานกับ ฮอนด้า หากปี 2025 เจ้าตัวไม่ได้ขึ้นทีมโรงงานดูคติ การพลาดแชมป์โมโตจีพีในฤดูกาลที่แล้วให้กับฟรานเชสโก บัญญายาอาจจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ฆอร์เก้ มาร์ตินยอดนักบิดจากทีมดูคติพราแม็กพลาดโอกาสในการคว้าตำแหน่งนักบิดทีมโรงงานดูคติ ในปีนี้มาร์ตินได้ออกมาพูดถึงความพยายามที่จะแย่งชิงเก้าอี้ในทีมโรงงานอีกครั้งพร้อมกับออกมาเตือนดูคติว่าหากในปี 2025 เขาไม่ได้อยู่ในทีมโรงงานของดูคติ เขาจะหาทีมโรงงานอื่นเพื่อแข่งขันต่อ เว้นแต่ความปรารถนาของเขากับทีมดูคติเลโนโวจะเป็นจริง ซึ่งทางสำนักข่าว AS ได้ถามถึงความเป็นไปได้ที่มาร์ตินจะตามลูก้ามารินีเพื่อไปเข้าร่วมกับเรปซอนฮอนด้าในปี 2025 หรือไม่ โดยฆอร์เก้ มาร์ตินได้ตอบว่าตำแหน่งที่ผมอยู่ตอนนี้น่ะมันต่างจากมารินีพอสมควรเลย เพราะผมเคยชนะการแข่งขันมาแล้ว แต่กลับกันมารินียังไม่เคยชนะเลย แต่ถ้าปีนี้ผมเห็นว่า Honda สามารถพัฒนาขึ้นอีกสักหน่อย หรือในระยะยาวพวกเขามีแววที่จะคว้าแชมป์ได้ มันก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะ แต่ตอนนี้กับดูคติผมยังรู้สึกสนุกกับมันอยู่เลย ลำดับความสำคัญของผมตอนนี้เลยคือในปี 2025 ผมต้องการเป็นนักแข่งให้กับทีมโรงงานของดูคติ เพราะเป้าหมายของผมคือทีมโรงงาน และมันคือทีมโรงงานที่ผมกำลังใช้รถของเขา ผมรู้จักรถคันนี้ดี แถมยังมีผลงานมากมายกับรถคันนี้อีก แต่ถ้าหากพวกเขาไม่ต้องการผม หรือมองว่าผมไม่ใช่คนที่ดีที่สุด ผมก็จะมองหาที่อื่นครับ ที่บาเลนเซียผมเตรียมชุดแข่งสำหรับการทดสอบไว้2ตัว เพราะเผื่อไว้ว่าอาจจะได้ทำการทดสอบกับทีมโรงงาน เพราะผมต้องการเข้าร่วมทีมโรงงานเป็นอย่างมาก และผมก็พยายามกดดันผู้จัดการของผมเช่นกันครับ แต่ผมก็คิดเหมือนกันครับว่า ต่อให้บัญญาย่าจะล้ม และผมได้แชมป์โลกจริงๆ พวกเขาจะให้ผมอยู่ทีมโรงงานไหม ผมไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่เลยครับกับความคิดของดูคติ เพราะผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมต้องทำอะไรเพื่อพิสูจน์ให้พวกเขายอมรับผมสักที โดยมาร์ตินครับยังได้อธิบายถึงความแตกต่างระหว่างทีมโรงงานและทีมรองที่เขาอยู่ปัจจุบันว่า ความแตกต่างระหว่างการอยู่ในทีมโรงงานเมื่อเทียบกับทีมรองก็คือทีมโรงงานมีบุคลากรในการทำงานมากกว่าแต่ผมก็ชอบบรรยากาศของทีมพราแม็กมากกว่าครับเพราะเราเป็นกลุ่มเล็กๆและคุ้นเคยกันมากกว่าและผมก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะทีมโรงงานดูเหมือนว่าเขาจะจริงจังเกินไปแต่แน่นอนครับเมื่อถึงเวลาที่ต้องจริงจังผมก็พร้อมที่จะทำให้มันดีที่สุดความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยคือทีมโรงงานมีทีมงานที่เยอะกว่ามากส่วนในเรื่องของตัวรถผมคิดว่ามันไม่มีความแตกต่างกันสักเท่าไหร่ ก็เป็นความต้องการของมาร์ตินครับที่ยังคงยืนยันกับเป้าหมายหลักของตัวเองในการเข้าร่วมกับทีมโรงงานดูคติ เพื่อนๆล่ะครับคิดว่าสุดท้ายเส้นทางของมาร์ตินจะไปจบที่ทีมไหนในปี 2025 ข่าวต่อมาครับความรู้สึกแรกของเปโดร อคอสตาหลังจากได้ลองรถ MotoGP ครั้งแรก เปโดร อคอสตาครับแชมป์โลก Moto2 ในฤดูกาล 2023 ได้เปรียบตัวเองว่าเป็นเด็กน้อยของรุ่น MotoGP หลังจากที่ได้ลองรถ MotoGP โดยอคอสตาครับได้บอกกับหัวหน้าช่างของตัวเองว่าไม่รู้สิผมคิดว่าผมกำลังอยู่ท่ามกลางหนุ่มใหญ่มากมายและผมก็เป็นเพียงแค่เด็กน้อยในรุ่นนี้ ตอนนี้ผมไม่สามารถพูดอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับรถได้เลยครับเพราะมันใหม่กับผมมากผมได้ลองใช้งานปุ่มลดความสูงของโช้คหลังและมันก็ยุบลงผมรู้สึกตกใจมากครับและผมก็คิดในใจว่านี่มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องแน่ๆเลย ตำแหน่งทุกอย่างบนรถมันโอเคมากครับทุกอย่างโอเคเลยแต่ผมต้องทำความเข้าใจอีกมากครับว่าปุ่มต่างๆมันอยู่ตรงไหนบ้าง ผมไม่สามารถผ่อนคลายได้เลยครับเวลาอยู่ในทางตรงรถมันเร็วขึ้นมากๆมันเร็วจริงๆครับซึ่งใครๆก็รู้ถึงพลังของมัน แต่ท้ายที่สุดครับสิ่งที่ผมรู้สึกได้เลยก็คือไม่ใช่แค่ความเร็วสูงสุดอย่างเดียวที่แตกต่างจากรถโมโตทูแต่มันรวมถึงอัตราเร่งด้วย โดยเปโดร คอสตาครับได้คาดหวังสิ่งที่ยิ่งใหญ่แม้ว่าเขาจะเป็นหนึ่งในรุกกี้ของ MotoGP ที่มีความสามารถมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา การได้แชมป์ Moto3 และ Moto2 ในเวลาเพียง 3 ปีของการแข่งขัน อคอสตาคาดว่าจะกลายเป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลก MotoGP ในไม่ช้า ซึ่งอคอสตาครับยังได้พูดถึงนักแข่งที่น่าจับตามองในฤดูกาลนี้ว่าแน่นอนครับบัญญาย่าคือผู้ที่คว้าแชมป์โลกคนล่าสุดฆอร์เก้ มาร์ตินก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจและมาร์ค มาเกซอีกคนหนึ่งครับที่เราทุกคนก็รู้ว่าเขาคือใคร ผมว่าการแข่งขัน MotoGP มีความแตกต่างระหว่างนักแข่งทั้งหมดนั้นน้อยมากเพราะคุณสามารถที่จะหลุดจากอันดับที่ 1 ไปอยู่ในอันดับที่ 15 ได้เพียงแค่เพราะคุณพลาดแค่ครั้งเดียว ส่วนผมจะไปอย่างช้าๆและเรียนรู้จากนักแข่งที่ยอดเยี่ยมเหล่านั้นและผมจะพยายามแซงพวกเขาให้ได้ ก็เป็นความรู้สึกแรกและเป้าหมายในปีแรกของเปโดร คอสตาครับที่ในปีนี้ขยับจากรุ่น Moto2 ขึ้นมาแข่งขันในรุ่น MotoGP ปีแรกด้วยรถ KTM ในทีม Gas Gas ครับหวังว่าปีนี้ครับพวกพี่ๆคงไม่รับน้องแรงๆนะครับเดี๋ยวน้องจะกลัวเอา ข่าวต่อมาครับยางของเราสามารถรองรับความเร็ว 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างสบาย เพื่อนๆหลายคนคงทราบกันแล้วครับว่าในขณะนี้ความเร็วสูงสุดของรถ MotoGP สามารถทำได้ถึง 366.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียว โดยเจ้าของสถิติความเร็วนี้ไม่ได้เป็นของรถแข่งจากทีมดูคาติแต่อย่างใดแต่กลับเป็นของแบดบินเดอร์นักแข่งจากทีม KTM ครับที่สร้างสถิตินี้ไว้ในการแข่งขัน sprint race ครับที่สนามมูเจลโลประเทศอิตาลีโดยทางเปียโรทารามาโซครับหัวหน้าทีมแผนก MotoGP ของมิชลินครับได้กล่าวว่าความเร็วสูงแบบนี้ครับมันไม่มีปัญหาแน่นอนครับเราได้ทำการทดสอบกันมาโดยตลอดและยางของเราสามารถที่จะรองรับความเร็วได้มากกว่า 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างสบาย ซึ่งทางเจ้าของสถิติความเร็วสูงสุดคนปัจจุบันครับอย่างแบดบินเดอร์ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยครับว่า จริงๆแล้วครับมันยังไม่ถึงขีดจำกัดของตัวรถนะครับมันยังสามารถไปได้อีก 2-3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ และมันเป็นเรื่องที่แปลกมากครับผมแทบจะไม่รู้สึกกับความเร็วที่เพิ่มขึ้นเลยแต่พอหลังจากทางตรงครับเมื่อผมเตรียมตัวเพื่อที่จะเบรกในจุดเดิมความเร็วมันก็เพิ่มขึ้น 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยล่ะครับ มันน่าประทับใจมากครับในการแข่งขัน sprint race ที่มูเจลโลผมมี slipstream ที่ดีจริงๆและรถของผมก็วิ่งได้ดีมากด้วยครับพวกเขาทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับและมันก็เยี่ยมมากครับที่สามารถทำสถิติความเร็วสูงสุดได้อีกครั้ง ก็เป็นคำพูดของแบดบินเดอร์ครับเจ้าของสถิติความเร็วสูงสุดใน MotoGP ในขณะนี้ครับซึ่งในปัจจุบันครับรถ MotoGP สามารถทำความเร็วสูงสุดได้เร็วกว่าในยุค 500 ซีซีถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยล่ะครับ เพราะฉะนั้นครับการควบคุมความเร็วสูงสุดจึงเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักครับสำหรับการออกกฎทางเทคนิคครับในปี 2027 ที่มีข่าวว่าจะลดขนาดความจุลงด้วยล่ะครับ ก็จบลงไปอีกหนึ่งคลิปครับสำหรับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ที่ผมจะหามาฝากเพื่อนๆกันอย่างเป็นประจำครับและก็ต้องขอบอกเพื่อนๆกันด้วยนะครับว่าข่าวที่ผมนำมาผมไม่ได้มานั่งวิเคราะห์เองครับหรือนั่งคิดเองเออเองแต่อย่างใดครับทุกข่าวล้วนนำมาจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือได้ทั้งสิ้นครับบางข่าวครับอาจจะไม่ถูกใจ FC นักแข่งบางคนหรืออาจจะไม่ถูกใจกับความคิดพี่ๆบางคนครับอันนี้ก็ต้องขอกราบประทานโทษด้วยนะครับผมให้ถือซะว่าการฟังคลิปของผมเป็นการที่เพื่อนมาเล่าข่าวให้ฟังก็แล้วกันนะครับเพราะผมครับไม่ชอบการมานั่งวิเคราะห์ความคิดของผมเองให้คนหมู่มากฟังครับ ขนาดนำข่าวที่เขาไปสัมภาษณ์นักแข่งต่างๆมาให้เพื่อนๆได้ฟังยังมีบางคนครับที่ยังไม่ถูกใจหรือยังแยกแยะไม่ออกกันเลยครับ ก็ขอบ่นแค่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ สุดท้ายนี้ครับก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์ 94 Gaming กันด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ